ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับอยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาวิเคราะห์ดีน้องทางบ้านกันนะครับอย่าเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ก็ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมในผ่านส่วนของเพจ Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะฮะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาเลยหน้าช่องนะครับอีกช่องทางหนึ่งการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปวิดีโอต่างๆก็สามารถกดเช่นกันนะครับอ่ะไม่ได้รีวิวมาสักพักหนึ่งนะครับอ่ะจัดกันสักหน่อยหนึ่ง อ่ะไอดีนี้ครับอยู่เซิร์ฟล่าสุดเลยนะฮะแทบจะเป็นเซิร์ฟใหม่เลย ก็เพิ่งจะเล่นได้ไม่กี่วันเองนะครับไม่น่าจะถึง 2-3 วันได้นะฮะ ก็วิเคราะห์กัน ID แบบเริ่มต้นสุดๆเลยนะฮะ ตอนนี้เลเวล 42 นะครับ VP 1 นะครับโปเกมอนที่ใช้ตอนนี้นะครับก็จะเป็นริซาดอนกาดอนแล้วก็เดนจูโมคุนะครับผม สำหรับการสุ่มกาชาผมเช็คแป๊บหนึ่งโอเคกาชาเนี่ย ID นี้สุ่มเป็น 2 ครั้งแล้วนะครับโปเกมอนที่ได้จากการันตีเทพเนี่ยก็จะเป็นกราดอนนะครับกับเดนจูโมคุเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมแนะนำให้หยุดก่อนนะครับยังไม่ต้องสุ่มกาชาเพิ่มนะครับ โปเกมอนที่คุณจะต้องไปหามานะครับ ถ้าให้ผมเชียร์นะครับ จริงๆก็คือโฮโอแต่ว่าสุ่มกาชาเดือนเนี้ยจนถึงวันที่ 30 กันยายนไม่มีโฮโอไหมสุ่มนะฮะแต่จะมีฮีทรานเข้ามาวันที่ 16 นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เก็บเพชรให้ทันวันที่ 16 แล้วกันมีเวลาประมาณ 2 อาทิตย์แล้วก็ไปสุ่มนะครับเอาฮีทรานดีกว่านะครับเวลาเราสุ่มฮีทรานใช่ไหมวันที่ 16 เนี่ยนะครับเราก็จะได้การันตีเทพ นะครับเซต 15,000 สุดท้ายด้วยเพราะนั้นจะได้เทพ 2 ตัวเลยจะได้ฮีทรานแน่ๆ1ตัวแล้วก็จะได้การันตีเทพอีก1ตัวเป็นตัวอะไรไม่รู้นะครับอาจจะเป็นตัวที่เราอยากใช้ก็ได้หรือไม่อยากใช้นี่ไม่เป็นไรนะครับมันคือการสุ่มนะครับแต่ที่แน่เอาฮีทรานเข้ามาใช้นะครับฮีทรานหน้าตาเป็นยังไงนะครับมันคือโปเกมอนธาตุไฟตัวนี้ มันจะเล่นคู่กับการ์ดอนได้ค่อนข้างดีเพราะมันอยู่เป็นทีมไฟเหมือนกันนะครับ นี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเอามาเล่นในทีมไฟเลยนะครับตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันดับกันนิดนึงนะครับ อันดับของน้องคนนี้เนี่ยนะครับอยู่อันดับ 92 ก็ยังถือว่า อันกลางๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัวละครที่เล่นก่อนละกันผมจะพูดถึงนะฮะจริงๆนะครับ ในการจัดทีมนะระหว่างที่ตัวละครเราเนี่ยกำลังรอฮีทรานนะครับ ผมอยากจะให้เอาเดนจูโมคุออกครับแล้วก็ใช้กาเบียสตรงนี้นะครับเปลี่ยนร่างนะครับเป็นร่าง3นะครับแล้วก็ทำ Mega ด้วยนะครับถ้าทำได้ก็ดีนะครับ ตัวนี้นะครับจะได้รับ buff จากกราดอนได้ด้วยนะครับเวลาเราจัดทีม เราจะจัดกันแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะที่ผมทำเอาดิซาดอนยืนกลางนะครับเพราะว่าดิซาดอนเขามี skill บินแล้วก็ดึงดูด damage ได้ อย่างนี้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับต้องทำเป็นร่าง Mega นะครับ ทำเป็น Mega หรือเป็นร่าง 3 ก่อนก็ได้ หรือเราจะเล่นเป็นตัวอีวาก็ได้ แต่ว่าจะต้องเป็นตัว ร่าง Mega นะครับ เป็นอากาเนล เนาะโอเค น่าจะดีกว่านะครับ ถามว่าทำไมต้องใช้โปเกมอน2ตัวนี้ไปก่อน เพราะว่าอีวาร์ตัวเนี้ยนะครับ มันก็ได้รับ buff จากตัวกราดอน ตัวกาเบียสก็ได้รับ buff จากกราดอน เพราะว่ากราดอนจะให้ทั้ง buff มังกรเอ้ย buff ดินนะครับ แล้วก็ buff ไฟ นะครับผมเวลาจัดทีมเราจัดประมาณนี้ คราวนี้เราไปดูโปเกมอนหลักของเรากันนะครับ เริ่มกันที่กราดอนก่อน กราดอนเนี่ยผมเห็นแวบๆนะก็คือการอัปเกรดนะครับ ก็ทำ Mega ก่อนนะครับทำ Mega ก่อนนะฮะ อีกแค่ 26 ชิ้นทำ Mega แต่หินโอเมก้ารูบี้เนี่ยนะครับ มันต้องหาจาก ร้านค้ากิจกรรม ซึ่งมันผ่านไปแล้วรออีกประมาณเป็นเดือนๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเล่นเป็น VP นะครับ ก็จะซื้อได้ที่ร้าน VP นะครับ เพราะฉะนั้น ก็อยากให้เปลี่ยนเป็นกราดอนนะครับ ตรงนี้ เราไปดูกันที่นิสัยนะครับ นิสัยกราดอนนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยกราดอนเนี่ยเขาเป็นโปเกมอนโจมตีสายกายภาพนะครับ สายกายภาพดูยังไง นี่ครับ ให้เราดูจากค่า skill ตรงนี้นะครับ มันจะเป็น ATK สีส้ม ก็คือ skill ที่เป็นโจมตีกายภาพ เพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของนิสัยนะครับ ของ เขาเรียกนะ เจ้าตัว เขาเรียกอะไรเจ้าโจกราดอนเนี่ยก็ เป็นพวกนิสัยยึดติดก็ได้นะครับ ส่วน คุณสมบัตินะฮะ คุณสมบัติเนี่ยนะครับ ผมเชียร์ให้ใส่ Focus Light นะครับ Focus Light เนี่ยต้องเป็นกรอบทองด้วยนะครับ เพื่อที่จะดึงดูด damage ให้หาตัว เพราะว่ากราดอนเนี่ยมันเป็นตัว sup ด้วย เป็นตัวแท้งด้วยนะครับผม ก็ถือว่าเป็น buff ธาตุอะแล้วก็มีความถึกในตัว เวลาเรารีสายฟ้านะครับ เราก็รีให้ติดทุกอันนะครับ แต่ว่าตอนเรายัดไป max ให้ยัดแค่ speed ก่อน เพราะว่า speed ค่อนข้างสำคัญ เราไปดูกันในส่วนของ อาวุธนะฮะ อาวุธเนี่ยก็ใส่ท่อนไม้ไปนะครับ แล้วก็ น่าจะเดือนหน้านะครับ มันจะมีกล่องนะครับถุงเลือดโต drop ในหมู่เกาะท้าทายให้เราฟาร์มมาใส่ แล้วมันจะได้ค่าพลังที่เพิ่มขึ้น นะ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวขอกระโดดออกมาแป๊บหนึ่ง เลเวล42อ่ะจริงๆ มันเล่นวันเดียวก็ผมประมาณ 40เนี่ยแหละนะครับ เพราะฉะนั้นนะสิ่งหนึ่งเลยที่คุณต้องทำเลยก็คือคุณต้องดันเลเวลรัวๆเลเวลต้องมาก่อนนะครับ ถามว่าทำไมเลเวลต้องมาก่อนหนึ่งเลยนะครับ ระบบต่างๆที่เนี่ยมันยังมีการล็อกอยู่เห็นไหมครับ มันจะไม่สามารถเข้าไปเล่นได้ การที่เราเข้าไปเล่นไม่ได้เนี่ย มันก็เท่ากับว่าไอเราเติบโตช้า ระบบต่างๆมันไม่ปลดของต่างๆที่เราจะฟาร์มได้มันก็ไม่ปลด เพราะฉะนั้นของที่เราได้มันก็จะเป็นเดิมๆน้อยๆทำให้พลังมันน้อยนะครับ ไม่มีของไปอัพอะไรเงี้ย เห็นไหมครับ หลายๆอย่างที่ปลดตามเลเวลมันยังถูกปิดกั้นอยู่ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดันเลเวลให้สูงขึ้นหน่อย ถามว่าดันเลเวลยังไงนะครับ ก็ใช้พลังกายเป็นหลักนะครับ พลังกายเนี่ยเรารับได้3เวลานะฮะ เรารับได้3เวลาแล้วก็เอาพลังกายเนี่ยไปเล่นด่านผจญภัย นะครับ ด่านผจญภัยนะครับ ถ้าเล่นไม่ได้ให้กวาดล้างให้หมด ใช้ให้หมดอย่าให้เหลือ เดี๋ยวเลเวลคุณก็จะขึ้นเอง เพราะว่าเวลาเราทำ quest ช่วงแรกๆเนี่ย พอเราทำ quest เสร็จนะครับ เราก็กดคุยนะครับ เนี่ยกดคุยเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ได้ค่า EP เป็น100เลย ก็ลองดูแล้วกันนะครับตรงนี้ ต่อมานะครับเราไปดูในส่วนของกราดอนกันต่อ ต่อมานะครับก็เรื่อง skill นะครับ skill ลึกลับนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ คุณจะต้องเอา ดิส skill นะครับ ไปหาดิส skill มาดิส skill เนี่ยหลักๆเลยก็คือประมาณช่วงสิ้นเดือน มันจะมีกิจกรรมใช้เพชรรับดิส skill 190 ชิ้นนะครับ ต่อ 10,000 เพชรเนาะ เราใช้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะดิส skill มากด เพราะนั้นเนี่ยต้องไปหาดิส skill มาเปิด ถ้าเราเปิดยิ่งเปิดได้นะครับ ช่องที่ 5 4 5 6 7 8เนี่ยนะครับ มันก็จะได้รับในส่วนของค่าพลังนะครับ เราก็เปิดให้เต็มแล้วก็เอาดิส skill นะครับระดับสูงๆหน่อยเลเวล3เลเวล4มาใส่ค่าพลังของกราดอนก็จะสูงขึ้นด้วยนะฮะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของเครื่องประดับกัน เครื่องประดับเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับเลเวลยังไม่ถึง 45 นะครับมันไม่เปิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใส่เครื่องประดับไม่ได้ เพราะฉะนั้นพอใส่เครื่องประดับไม่ได้ค่าพลังมันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอัปเกรดให้ถึง 45 ก่อน เรื่องเลเวลเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะ แล้วก็ตีบวกก็เยอะเลยนะครับ ตรงนี้มีผลมากๆนะ แล้วก็ระบบยีนระบบอะไรก็ยังไม่ปลดล็อกนะครับ ก็จะไม่สามารถเพิ่มค่าพลังได้ นะครับ ตัวที่ 2 ที่คุณควรจะเล่นเลยก็คือตัวนี้นะครับ ลิซดอนถามว่าทำไมต้องเล่นลิซดอนเพราะว่า1เลยลิซดอนเนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนร่าง Mega ด้วยนะครับ เป็น Mega X นะครับ เป็นตัวสีฟ้าตัวนี้นะ ตัวดำฟ้าๆเนาะ ตัวนี้สามารถเอาไปเล่นด่านสำรวจได้นะครับ เพื่อปลดล็อกแท่นดาวปรารถนาตรงนี้ นี่ครับ แต่ว่าตัวละครอะไรไม่ปลดไง เพราะนั้นต้องเล่นลิซดอนไปเรื่อยนะครับลิซดอนนี่ผ่านด่านดีมากนะ ลิซดอนเนี่ยใส่เป็นเขี้ยวมังกรนะ เขี้ยวมังกรตัวนี้แบบนี้ อาวุธมัน แล้วก็สายฟ้านะครับ เปิดให้หมด แล้วก็ยัด speed อย่างเดียว ส่วนนิสัยนะครับ ให้เป็นโบราณนะฮะ คุณสมบัตินะครับ ให้เป็นดาโคนิต เท่านั้น เป็นสีม่วงด้วย นะครับ แล้วก็ตรงนี้อัปเกรดนะครับ ถ้าไม่อัปเกรดนะครับ skill ไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับ คุณจะใช้ skill ได้แค่ 4 อัน passive skill ไม่ขึ้นนะ เพราะฉะนั้นต้องปลดตรงนี้ก่อนโหมีจุดบอดค่อนข้างเยอะ จริงๆจุดบอดหลักๆเลยก็คือเลเวลนะครับ เลเวลน้อย นะครับผม เลเวลน้อยมากๆ ปลดล็อกเอา แล้วก็ skill อัพให้ครบด้วยนะครับ จริงๆ skill ต้องอัพนะ skill ลับเหมือนกันครับ ไม่มีฮะทำให้ค่าพลังมันไม่เยอะ เครื่องประดับใส่ไม่ได้นะครับเหมือนกัน ต่อมานะครับ ผมแนะนำให้เล่นตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น damage เปลี่ยนร่างเลย อันดับแรกครับ เปลี่ยนร่างเป็นร่างนี้ก่อน โอเคไหม แล้วก็ใส่เขี้ยวมังกรถูกต้องนะ นิสัยของมันเนี่ยให้เป็นยึดติดนะฮะ แล้วก็สายฟ้าล้างให้หมดยัด speed ก่อนไปอันดับแรก คุณสมบัตินะครับ เป็น speed up นะ สีม่วง โอเคไหม แล้วก็เนี่ยอัปเกรดปลดล็อกนะครับ เพื่อที่จะปลดล็อก skill ข้างล่าง โอเคไหม ตัวนี้เล่นดี โอเคไหม แต่คิวลับไม่มีให้ใส่นะครับ ต้องไปหามาใส่เพิ่ม นะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้ อันนี้คือการจัดตัว แล้วก็ไปดูเรื่องการอัปเกรดนะครับ ก็ไปดูกันที่ฟาร์มก่อน อ่ะ ไปดูกันที่ union ก่อน ตรงนี้ผมบอกกันเลยว่าถ้าอัพดีๆนะครับ อัพดีๆนี่ได้พลังเยอะมากจาก union นะครับ เพราะว่า union มันปลดล็อกตั้งแต่เลเวล30 สิ่งหนึ่งเลยที่คุณต้องทำคือคุณจะต้องดันเลเวล union ให้ได้ เกิน 1 ขึ้นไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้อัปเกรดในส่วนของเทคโนโลยีทีมนะครับผม ถามว่าทำยังไงก็คือขนส่งบ่อยๆ โอเคไหมตรงนี้ พอเราเลเวล1ปุ๊บเราก็มีสิทธิ์ได้อัพตรงนี้ นะครับ เนี่ยเราไปต่อไม่ได้นะ มันจะต้องมี union level 1ป่ะ เราไม่สามารถอัปเกรดได้ ซึ่งตรงนี้ผมบอกก่อนเลยว่าได้พลังเยอะมากนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่อัพได้เยอะๆเลยก็คือตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการอัพไปก่อนนะครับ แล้วก็เนี่ยทีละ10 10 10 10 10 ไปเรื่อย 10 ไปเรื่อย จนถึงตรงนี้นะครับ 10 10 ไปเรื่อย แล้วก็กลับมาอัพตรงนี้ให้ได้เลเวลเต็มเลย 30 ตรงนี้ให้พลังโคตรเยอะ อีกจุดหนึ่งที่ให้เยอะเลยก็คือในส่วนของค่ายสายพิกเซล ตัวนี้ครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ใส่แท่นให้ครบก่อน ใส่แท่นให้ครบก่อน โดยใช้ไอเทมตามนี้ นะครับ ใส่แท่นให้ครบก่อน เรื่องธาตุเรื่องอะไรเนี่ย เรามารีมาล้างที่หลังได้ ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็นะครับ ตัวขนมนะครับทำเป็นตัวพิกเซลแล้วก็เอามาใส่ที่รูปปั้นนะครับ มันจะได้ค่าพลังค่อนข้างเยอะ ตรงนี้ให้เยอะมากถ้าทำดีๆ นะครับ อีกจุดหนึ่งเลยนะครับที่คุณจะต้องทำเลยนะครับ ก็คือในส่วนของ กิลนะครับ กิลเลยนะครับ นี่ต้องอัพกิลด้วยนะ เนี่ยกิลไม่ได้อัพเลยนะฮะ ตรงนี้ก็ได้ค่าพลังน้อยมากนะฮะ น้อยจริงๆนะครับ ต่อมานะครับเราไปดูกันในส่วนของการอัปเกรดอื่นๆบ้างนะครับ ในส่วนของประวัติไทยก็อัปเกรดไปไม่มีอะไรนะ พรสวรรค์นะครับ นี่แหละ ตรงนี้ก็ไปลง ในส่วนของ tower เยอะๆนะครับ แล้วก็อัปเกรดไปตรงนี้ หลักๆเลยนะครับ ให้เรามาปลดในส่วนของที่มันให้ speed ก่อน อันเนี้ยกับอันเนี้ยสองอันแรก เมื่อเราอัพเสร็จแล้วนะครับ ได้ตามขั้นตามหน่วยของมันก็มาอัพตรงนี้ต่อ แล้วไปให้ถึง speed ตรงนี้ ตามเส้นของมันนะฮะ เส้นทางเทรนเนอร์นะครับ ตรงนี้ค่อนข้างสำคัญ นะครับหนึ่งเลยก็คือ เราจะต้องล้างตรงนี้ให้เป็นสีแดงไอ้สีส้มก่อนสีเหลืองทุกอันนะครับ แล้วก็คริสตัลตรงนี้ก็รวมให้ได้สีทอง โอเคไหมแล้วก็ล้างให้ได้ แล้วก็ปลดล็อกให้ได้มากที่สุดนะฮะ เพื่อที่จะได้ค่าพลังที่สูงมากๆนะครับ แล้วก็รีบเล่นไปเรื่อยนะครับ ให้ถึงเลเวล70 นะครับ คุณก็จะได้ปั๊ม Z ได้ปั๊ม Z มาก็สร้อยข้อมือ Z นะ แล้วอัพพลังได้เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเองนะฮะ พลังน้อยนะครับ พลังน้อยต้องหาอะไรมาอัปเกรดนู่นนี่นั่นให้ได้เยอะนะครับ หลักๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ลองไปจัดการดูก่อนนะฮะ แล้วก็ว่าไงค่อย ทักมาปรึกษากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็ก่อนจะจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ